สวัสดีครับขณะนี้เวลาตีสอง 20ประมาณ 25 นาทีนะครับ ช่วงเวลานี้รถกำลังมาพอดีนะฮะ ตอนนี้หัวหน้าของเรากำลังเก็บของเพื่อจะไปที่รถนะครับ ดูสภาพเขาตอนนี้นะครับไหวหรือไม่ไหวดูนะฮะ แสดงว่าไหวแล้วนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้เรากำลังจะเคลื่อนที่ออกจากมหา Sarakham เพื่อที่ไปศรีสะอโศก ศรีสะอโศกคืออะไรศรีสะอโศกคืออะไร คือสถานที่ที่ปฏิบัติธรรมครับทุกคน เป็นสถานที่ที่เขาทานมังสวิรัติ และที่สำคัญเขาเดินไปไหนมาไหน เขาก็ไม่ใส่รองเท้า นี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะค้นหา สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เอ้ย สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีคั
บ
ะ
รับทุกคน
สำหรับช่วงเช้าๆอย่างนี้นะครับ เราเจอกันรายการ We Are ซัว สำหรับตอนนี้เราอยู่ที่หน้าโรงเรียน Sarakham พิทยาคมนะครับ
ค่ะ
วันนี้ได้ไปทำอะไรครับ
วันนี้เราจะไปทำการออกค่ายหรือการเข้าค่ายและการไปเที่ยว
โอเคค่ะ
เข้าค่ายอะไรครับผม
ที่ไหนครับที่ไหนครับที่ไหนครับ ทุกคนที่ไหนครับ
ได้ยินข่าวมาว่าที่สิรินธรนะครับ คุณวิธิพิชา
โอ้โหไปเขื่อนสิรินธร
ฮะ ใช่เหรอคะ
เป็นอะไรที่มันแบบ ผมเคยไปแล้วนะครับ
work มาก work มาก work มาก ได้ยินข่าวว่าที่พักนะครับสำหรับที่พักนะครับ คุณวิธิพิชา
รู้มากใช่ไหมคะท่าน leader ของเรา
หรูมากครับเป็นรีสอร์ทริมเขื่อน
ว้าว
สุดยอดมากครับ
โอ้โห
แต่ตอนเช้านี้เราจะไปฟังธรรม
ไปฟังธรรม
และกินมังสวิรัติที่ศรีสะอโศกก่อน
อนุโมทนาสาธุ
ค่ะ
อนุโมทนา อนุโมทมาไม่มีครับ มีแต่อนุโมทไป
ขอโทษที ขอโทษที ตอนนี้กำลัง
ได้ข่าวว่าเราจะทำกิจกรรมอะไรกันนะคะ ที่รีสอร์ทนะคะ แม่
เราจะ
เป็นกิจกรรมที่ทุกคนรอคอยกันมาตลอดเลย
เรามี
ถ้าเราไปรีสอร์ท
fancy night
โอ
เราก็ไป
้
ตบมือ ตบมือครับ ตบมือตบมือตบมือ
อ่าค่ะตบมือค่ะตบมือ
สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
บ๊ายบาย
Come to my life, you changed everything you love life. I can't explain the way I feel, 'cause now you're here by my side. I dream to hope that I come true. But long love without you, I surrender my heart to you. I'll be with you all my life. I'll be with you forever จะรักเธอตลอดไป ไม่ว่าผ่านฝนร้อนหนาวเท่าไร จะเดินไปด้วยกัน We will be together จะมีแค่เธอคนเดียวเท่านั้น จากวันนี้ไปถึงทุกวัน จะมีกันตลอดไป ทุกเวลา
ขณะนี้เราเดินทางมาถึงชุมช นศรีสะอโศกอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ
ครับ ฟังนี้ครับ ไม่เป็นไรถ่ายรูปแล้วจะสวย มาหาฝั่งผู้ชายครับเยอะ 3 4สวยครับ
เอาสดชื่นใจโยน้อย
ชูนิ้วหน่อยครับชูนิ้วหน่อย
โอเคสวยแล้วค่ะ
โอเคครับ
เรียกสั้นๆว่าพี่ถังก็ได้นะครับ เรียกง่ายๆนะครับ ส่วนบ้านเกิดนี่โอ้โหเป็นคนบ้านเดียวกันกับพวกเราเลยนะครับเป็นคนบ้านเดียวกัน Sarakham นะครับ อยู่อำเภอไหนครับผมว่า อยู่อำเภอวาปีปทุม Sarakham บ้านเฮานะครับพอดีได้มีโอกาสมาอยู่ที่ศรีสะอโศกตั้งแต่ปี37 2537จากหูไว้จากปีกะบวกลบคูณหารเอาเด้อ
17 ปี
ฮะจากปี นะครับเป็นเพื่อนกันกับคุณครูของพวกเราคุณครูแอดดี้นี่แหละนะครับมาอยู่ที่นี่ด้วยกันนะครับ ก็ยินดีต้อนรับพวกเรานะครับเดี๋ยวจะพาพวกเราเนี่ยได้เดินเข้าไปดู โรงเรียนที่คุณครูของพวกเราเคยอยู่ว่าเป็นยังไงอาคารจะหลังใหญ่แค่ไหนนะครับ เพราะคุณครูของพวกเรานี่เรียนจบจากสถาบันแห่งนี้นะครับโรงเรียนสมติขาศรีสะอโศก หรือหมู่บ้านศรีสะอโศกนะครับตรงนี้เราเรียกว่าหมู่บ้านศรีสะอโศกนะครับ ซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะไปคุยกันอยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวจะพาพวกเราเดินเข้าไปข้างในสักนิดหนึ่งเนื่องจากรถพวกเรามันคันใหญ่มันก็เลยเข้าไป ข้างในมันกิ่งไม้มันเยอะนะครับเดี๋ยวจะพาพวกเราเดินเข้าไปข้างในนะครับว่าจะมีอะไรน่าสนใจ ผู้ใดสนใจยังจะถามยังกัน ขณะที่เดินไปเข้ากับผู้คุยสักถามกัน
ตอนนี้นักเรียนกำลัง เดินทางสู่ชุมชนศรีสะอโศก หลังจาก ฟังวิทยากรเสร็จแล้วก็จะเดินทางเข้าสู่ชุมชนเพื่อศึกษาชุมชนศรีสะอโศก
รุ่นเดียวกับพี่วุฒินะครับ ก็ยินดีที่รู้จักนะฮะ ครับผม
ครับ จะเป็น พี่ที่จะคอยดูแลแล้วก็คอยพาพวกเราเดินชมชุมชนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวยังไม่ใช่ตอนนี้ส่วนพี่ที่ถ่ายภาพอยู่ใกล้ๆนี้ก็เป็นคณะเดียวกันนะครับชื่อพี่สราวุธหินสร้างนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากออกกล้องก็อย่าลืมนี่ต้องติดต่อคนนี้นะ <laughs> พี่วุฒินะครับเรียกง่ายพี่วุฒินะครับ
ขอขยับให้
เป็นคณะที่จะพาพวกเรา
ตรงมาเลยครับตรงมาเลยครับ
ดูงานนะครับ
ที่สอนคำสำนึกดีเด็กด้วย
อ๋อ นี่นะครับหรือใช้คำว่าเจริญธรรมสำนึกดีครับสำนึกดีค่ะเจริญธรรมครับเจริญธรรมค่ะนะครับเป็นคำทักทายแทนคำว่าสวัสดีของวัฒนธรรมที่ชุมชนศรีสะอโศกของเรานะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเข้าไปข้างในก็จะได้ยินคำเหล่านี้นะครับ
ดีครับ
จะประกาศผ่านระบบเสียงตามสาย เชิญครับเดินต่อ ไหนเจอยัง นี่
เดี๋ยวเราจะแวะสัมภาษณ์นิดนึง
นี่ที่กำลังปั่นจักรยานมานี่ก็เป็น ไหน พวกเราเดินเห็นหมู่บ้านแล้วรู้ไหมครับบ้านคุณครูแอดดี้หลังเก่าหลังไหนรู้ไหม เดี๋ยวจะพาเดินมาดูมา
เซนเตอร์นะน้องเพชร
สวัสดีครับนายสวัสดีครับนาย
โอ้สวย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  อันนี้เป็นนักเรียนที่เรียนอยู่ที่นี่เป็นระดับไหน
ชั้นปไหนแล้วลูก
พูดเกาหลี
นะครับ
พูดเกาหลี
พูดเกาหลีได้เหรอ
เกาหลี
ได้ไหม
Can you speak English?
อันนี้
ได้
Can you speak English เขาถาม
No.
อันนี้เป็นลูกนี่เนาะ Sarakham หลายคนครับหลายคน
ล่าออกมาซอยงานกับศีรษะอโศก ล่าออกแล้ว
ไอ้นี่โรงพยาบาลที่บอก
เป็นโรงพยาบาล
มีใครมาจากวาปีไหม
สามารถเรียนได้นะ
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นก็ให้เด็กๆนะฮะเป็นคนที่ดูแลตรงนี้ ช่วยพยาบาล
เดี๋ยวพวกเราจะได้ดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งเนาะเชิญทางนี้เลยครับ
เล็กๆน้อยๆนะครับเล็กๆน้อยๆ
Yeah, huh? Yes, I will. Very happy to back my.
บางคนเขาก็จะนั่งซาเล้งนะครับเข้าไปในเมืองนะฮะ
What?
โอเคครับงั้นเดี๋ยวจะเชิญพวกเราเข้าศาลาแล้วก็ไปกราบสมณะ นะครับ จะมีพระหรือสมณะนะครับ เรียกว่าพระแต่ว่าที่นี่เรียกสมณะนะครับเดี๋ยว ต้อนรับพวกเราที่นี่นะครับเชิญข้างในเลยครับ นะครับ ซึ่ง วันนี้ท่านก็จะมาต้อนรับเราเดี๋ยวพวกเราจะกราบพร้อมกันส่วนวัฒนธรรมการกราบก็จะให้พรีเซนเตอร์ของเรา พี่แอบนะครับได้สาธิตการกราบดูพวกเราดูก่อนก็ได้นะครับหันไปทางนี้นะครับเราไม่เห็น จังหวะที่2วันทานะครับก็จะก้มลงไปนะครับเอาหัวแม่มือจะรดกับคิ้วนะครับจังหวะที่3อภิวาทนะครับก็จะกราบลงไปนะครับช้าๆนะครับไม่ต้องเร็วแล้วก็จะค้างไว้แล้วก็ ช้าๆพร้อมกันนับ
นึกในใจว่าพุทธัง
พุทธังสรณังคัจฉามิแล้วก็ค่อยๆขึ้นนะครับจังหวะที่1แล้วก็จังหวะที่2ก็กราบต่อนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะกราบช้าๆนะครับ ทีนี้สาธิตให้พวกเราดูแต่ทีนี้เราจะพาพวกเราจะกราบพร้อมกันนะครับแล้วกราบให้สวยๆเพราะว่าเดี๋ยวบันทึกภาพไว้ว่ามาถึงศีรษะอโศกแล้วนะครับ พวกเราในภาพเตรียมพร้อมนะครับเป็นหลวงพ่อ
ทุกที่ นะ ไม่ว่าสวนไม่ว่านาไม่ว่าเถียงนาไม่ว่าศาลาวัดสามารถเป็นห้องเรียนเราได้หมดเลย เลยไม่ต้องเสียงบประมาณในการสร้างอาคารแต่เราก็ได้รับอนุญาต นะปรัชญาการศึกษาของเราศีลเด่นเป็นงานชาญวิชา ศีลคือต้องความดีต้องมาก่อน 40% เป็นงาน 35 ชาญวิชาแค่ 25% 25% แต่ว่าเด็กของเราเก่งไหมทันเขาไหม พอจบแล้วเราสามารถแข่งขันกับเขาได้สบายมาก นะ นี่อาจารย์ที่วัฒนธรรมทำสิ่งที่มีถูกต้องก็หมดค่าทันที อ้าวทีนี้ฟังต่อไปยังไม่สรุปว่าคนหรือควาย ทีนี้มีสาวคนหนึ่งจูงควาย ไป ตามป่าละเมาะลัดเลาะไปปรากฏว่าควายเหยียบกับระเบิดระเบิดปั้ง ขาควายขาดกระเด็นขาควายขาดกระเด็นนะแล้วขาผู้สาวก็ขาดกระเด็นระหว่างสองขาขาคนกับขาควายจะไปเอาขาไหนนักเรียน ฮะ ไปเอาขาไหน ขาคนเลยขาควาย อ้าวหลายคนงงๆ <laughs> เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราเดินไปได้เห็นขาคน วางอยู่กลางถนนได้เป็นยังไงวิ่งใช่ไหม แต่ถ้าเป็นขาควายวางอยู่ตรงนั้นน่ะเป็นไง ลากมาเลยแบกมาเลยใช่ไหมเห็นหรือยังเพราะงั้นยังไม่สรุป
กันคิดร่วมกันทำรวมทั้งร่วมกันแก้ไขปัญหาต่างๆและเนื่องจากชาวศรีษะอโศกอยู่ร่วมกันแบบครอบครัวใหญ่คนในชุมชนจึงมีความใกล้ชิดสนิทสนมมีความเอื้ออาทรต่อกันและกันจนมีคำพูดของชาวศรีษะอโศกที่ว่าพ่อแม่พี่น้องของเขา คือพ่อแม่พี่น้องของเรา ด้วยหลักคิดเช่นนี้นี่เองที่ทำให้การพึ่งตนเองของชุมชนศรีษะอโศกเป็นไปอย่างครบวงจรในทุกด้านของการดำเนินชีวิตด้วยการร่วมแรงร่วมใจของคนในชุมชน ชุมชนศรีษะอโศกจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการที่จะให้ชุมชนอื่นๆนำเอาแนวคิดไปปรับใช้เพื่อมุ่งสู่แนวทางการพึ่งตนเองอย่างยั่งยืน
คือการพึ่งตัวเองชาวศรีษะอโศกเนี่ยคงหมายถึงการพึ่งตนเองในทุกเรื่องทุกราวนะครับ เราจะพยายามที่จะไม่เสียเงินซื้อจากข้างนอกเข้ามานั่นคือเราต้องสร้างทรัพยากรเราขึ้นมานำทรัพยากรที่เราได้มาเนี่ยมาแปรรูปเพื่อจะชดเชยในสิ่งที่เราต้องจ่ายเงินออกจากชุมชนไปอะไรบ้าง ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เมื่อก่อนชุมชนเราเนี่ยต้องใช้จ่ายในเรื่องของแชมพูน้ำยาล้างจานน้ำซักผ้า
ขึ้นไปอีกหน่อยก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวจะ เพราะว่ามันยาว
ตอนนี้นักเรียนกำลังจะเอา
นั่นแหละไปเลยไปอีก
ข้าวไปใส่บาตรสมณะ
หลายเด้อบ่ครบ
ให้กับพ่อแม่เพื่อให้กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
บริเวณสถานที่ ตอนนี้เด็กๆของเรา ลดปริมาณลงแต่คุณภาพยังเข้มข้นเหมือนเดิมนะ แต่ก่อนนักเรียนเราเยอะสมัยรุ่นอาจารย์ ธีรศักดิ์นะ รุ่นอาจารย์ธีรศักดิ์เนี่ยเยอะ ถึง200แต่เดี๋ยวนี้ลดปริมาณ เมื่อกี้มันใช้ได้พอเปลี่ยนสายนี่มันลดลง ในสายนี่เพิ่มนะ
ตอนนี้นักเรียนกำลัง ล้างแก้วล้างจานของตัวเองที่รับประทานขนมกับอาหารว่างกับโอวัลตินเสร็จแล้วเป็นการฝึก การรับผิดชอบตัวเองเป็นการฝึกการทำงานด้วยตัวเอง